Mvuhˇ maˇ gu peuˬ a shiˍ ve, awˬ kaˉ te maˇ peuˬ leh, suh te baˬ sheˍ. Suh te maˬ kaꞈ k'awꞈ hpaˆ beh k'oˆ leh,
suh k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ hkui-oˬ.
Suh maˇ beh sheˍ ve.
Htoˇ daꞈ jaˇ sheˍ ve hk'e kaꞈ.
Oˇ ve le hk'awꞈ k'awꞈ teˇ yiˍ teˇ yiˍ jaˇ hk'e kaꞈ piˇ-oˬ law. Teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ piˇ law.
Bon le ve.
Bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ. Bon jaˇ. Bon jaˇ.
Aˉ hk'aw chehˇ g'a, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ
Hkaˆ k'ai le ceˇ. Bon hkaˆ k'ai le ceˇ. Mvuhˇ geh teˇ chehˇ lo cuˇ paˍ mvuhˇ. Oˇ tcuh te yawˇ k'o te la te te yawˇ lo te.
แกบอกว่าน้าชายทำ ช่วยเขาก่อสร้างอยู่ข้างล่าง สร้างบ้าน ไม่ได้เจอน้าวันนี้ ก็ไม่เป็นไร ปกติก็มาก็เจอแต่ยาย
Nawˬ bon geh suh kaꞈ ca htawꞈ tuˬ tuˬ ha.
เดี๋ยวจะไป
Nawˬ choˬ k'oˆ paˉ kaꞈ mawˬ lo le.
ได้
บริเวณข้างบน
นำได้เลย ไป แล้วได้ลาคุณยายเลยหรือเปล่า หรือว่ายายจะขึ้นไปด้วย
เอาขวาใต้หน่อย
ใต้กับแถว
ใต้ ขึ้นไปอยู่
อ่ะ ไปเถอะ เดินไปเนาะ
มาบือแบบว่า
พาไปดูโบสถ์ จะบอกนะว่าคือโบสถ์อันนั้นแหละที่เราเห็นน่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูวิวข้างบน
ขอให้สัญญาณโทรศัพท์ยังมีนะทุกคน อันนี้คือดอกอะไรอ่ะ แม่
กล้วยไม้ครับ ดอกกล้วยไม้
อ๋อ กล้วยไม้นะคะ สวยมาก
ธรรมชาติ
ไปโบสถ์กัน สวัสดีค่ะ
เพิ่งดูไลฟ์พี่เมื่อกี้
จริงเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
เช็คอินท่าไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าจะหลานผมนะเนี่ย
ไหนเธอบอกไม่มีใครรู้จักฉันไง
ไม่รู้เหมือนกัน เขาดู เนี่ยผมก็ไปไปมาๆอยู่บ้านนะ บางทีผมก็มาอยู่กินบ้านน้าเหมือนกันนะ
เราคราวหน้าเราต้องเตรียมร่มมาเนาะ
ใช่
อ๋อ โบสถ์อยู่นี่เองทุกคน ไป
ใช่ครับผม น่าจะเป็นอย่างนี้เลย